เลขปู่นาคเนี่ยมันออกแต่พิษลิก งวดก่อนพูดบอกหกหนึ่งมันออกหกเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน งวดวันหนึ่งบอกเจ็ดแปดออกหนึ่งแปดแต่ว่าบังเอิญแล้วว่าไปออกแต่รถเก๋งปู่นาค อ่า ศูนย์สามศูนย์หนึ่งหย่อนหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหย่อนสามศูนย์ศูนย์สามหย่อนเหลือแต่เลขสองสามบ่ทันออก อ่าแต่ว่าก็บ่ได้บอกเลขตัวนั้นเพราะว่าปู่นาคบอกแล้วว่างวดนี้ปู่นาคปล่อยตัวเดียวแค่นั้น อ่าปล่อยตัวเดียวเท่านั้นครับครับ ปู่นาคปล่อยตัวเดียว อ่าบ่ปล่อยหลายตัว อ่าเพราะว่านับมือจนนับมือเห็นเข้ามาแล้วปู่นาคจะทำไม่เหมือนสี่ห้ากับหนึ่งเจ็ด อ่า กับเจ็ดสองกับเจ็ดห้าเจ็ดสาม บอกตัวเดียวเป้ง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 ไปโลด อ่าถือกระถืออ่าบ่ถือกระถือ อืม หนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันนั่นบ่แหละ เออบังเอิญว่าปู่นาคบ่มีเวลางวดนี้ก็สิบ่มีเวลาแจ้งนี่เพราะเสร็จวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้ปู่นาคก็จะเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารม ไปทำพิธีขึ้นเฮือนใหม่ให้ลูกให้หลานสู่ขวัญปีใหม่ ต่อกันสองปีแล้วเนาะ
โอ้ย
อ่ะพร้อมเลยอย่างทุกๆช่องนะ กันพร้อมแล้วบอกปู่นาคแล้วไปจะได้ห้อนคักแน่ตีพ่อใหญ่สวย ท้องใสกับพ่อใหญ่ท้องใสโอ้ละว่าแต่พ่อใหญ่สวย อืมพระเจ้ามันไหวกับใสมันก็ใกล้กันนะ
สัญญาณ
<laughs> อืม
บ่สัญญาณ ตะกี้มาคือสัญญาณดีแต่ปู
อืม
ฮะ
มันเป็นได้ยัง
บ่มีบ่
มันติดติดขัดขัดบ่
แม่นจ้ะนั่นไปอีกแล้ว
เออมันก็สร้างเป็นของผู้นาคเขาก็ได้ประมาณทุ่มสองทุ่มมันสิมักหมุน เอาเบิ่งอยู่ซื่อๆน่ะเบิ่งเพราะว่ามันอ่าอ่าฮอตพอตใส่อ่าทีวีเนาะสิมักหมุน
สัญญาณอ่อนบอก
มันหลายช่อง
ได้ไหม ใครไม่ได้ก็ถ่ายคลิปเอา <laughs> ไปบ่ได้ก็ถ่ายคลิปเอา อันพร้อมแล้วจะค่อยบอกปู่นาคเด้อ
ขออนุญาตภาคสัญญาณเสียงชัดเจนเด้อปูเด้อลูกหลานมา
อืม
มาเด้อ
มื้อนี้มันวันปีใหม่พอเพิ่นเด้ อ่ามื้อนี้มาตุ่มมาโฮมแห่งถ้ำสองถ้ำมาพอกันบัดเนี่ย อืม นี่แหละเพิ่นว่าผู้ละคนบ่รู้จักถ้ำ บรรลุธรรมบันดาลจักว่าพากันว่าอีหยัง โตโตเตเตถึงถึงถึงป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 งปงไปผู้บ่เรียนก็บ่รู้ธรรมคือผู้รู้ อ่าคันภาษาพระพุทธเจ้าว่าธรรมคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทโธนั่น อ่าแต่ว่าธรรมก็คือการทำทำมาหากินทำนี่ผู้เจ้าเฮ็ดอยู่นี่ก็ทำเหมือนกันนี่ อืมนี่เนี่ยเขาว่าธรรมนี่ อันนั้นว่าธรรมมันสิได้อยู่ได้กินบ่ล่ะบัดเนี่ย อ่าทุกอย่างมันต้องเป็นธรรมไม่หมดนะพี่น้อง
อ่านแล้วไปให้ห้า
อืมเอาเรือเรือเรือพญายท่องใส ท่องใสทับถนนชู่สีและจอดนอก เออ อย่างยามาสาวแลไอ้พ่อเขาเข้า เดี๋ยวจะเริ่มว่าเขามี YouTube ได้อย่างนี้พ่อเด่น อ่า นั่น
เศร้าดอก เศร้าแล้ว
อ่า เออ
พี่มุมพี่ก็ยังหลายอยู่
พอสอบมาทางนี้ก็ได้ แต่ผู้สอนคอยเล่น YouTube เด้น่ะผู้เฮ็ด YouTube ไม่ค่อยเด้คันบ่ท้อมีพอสอข่อยเฮ็ดบ่เป็นตอนซุมื้อนี้ อ่าอยู่ในนี้มีแต่อาจารย์ข่อยเบิดนี่ <laughs> ช่อง YouTube อาจารย์ข่อยเบิดนี่เพิ่นสอนเนาะ อ่าผู้นาก็บ่อยากตั้งอ่าผู้นาก็บ่อยากเฮ็ดแต่ก็เฮ็ดกันไว้สุดท้ายแล้วก็แม่นคือความบนวาอีหลี เออกันไว้อืม เอาว่างั้นเอาช็อตอ้ายไปเอาช็อตปูหนูไปแล้ว <laughs> วันนี้เอาช็อตปูนาคจักหน่อย ถ้าพร้อมแล้วบอกปู่นาคเด้อ เออเอาได้แล้วบอกท่องใส เออ อ่ะกราบสวัสดีพี่น้องพ้องไป ทางช่องทุกๆช่องกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้เป็นมือสันวันดี มือเศรษฐีอมุตตโชค วันที่สิบสามเมษายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถือว่าเป็นการขึ้นปีใหม่เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ของแต่ละคนแต่ละบุคคลสมัยโบราณแต่ว่าทุกมือนี้เฮาเอาปีใหม่เฮาไปใส่วันที่หนึ่งมกราซึ่งมันเป็น ปีใหม่ของ ทางยุโรปเขา หรือบัดทุนี้ก็เฮ็ดไปเป็นทั่วโลกแต่ปีใหม่ไทยๆเฮาอีหลีแล้วรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่พระสงฆ์องค์เจ้าได้แก่วันที่สิบสามเมษายนมื้อนี้ปู่นาคก็คือกันได้มีโอกาสจัดพิธีรดน้ำ ดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ อ่าแล้วก็พระพุทธรูปต่างๆที่เราเอามากราบมาไหว้มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมือสันวันดีก็ดีใจที่เห็นช่อง YouTube ต่างๆมาหาปู่นาคบ่ดีก็บ่ค่อยได้เอิ้นใส่ เพราะว่าทางคนก็ต่างมีภาระต่างคนก็ต่างไปคันมีงานใหญ่ปู่นาคก็ดีใจยังเห็นพี่เห็นน้องเห็นช่อง YouTube ต่างๆยังเล็งเห็นความสำคัญของปู่นาคเพราะว่าปู่นาคบอกเลยว่าเลขเข้ามั่งไม่เข้ามั่งก็แล้วแต่ นะให้เอาเบิ้งดวงศีลดวงธรรมปู่นาคช่วงนี้เพราะปู่นาคเคยทำสถิติมามากที่สุดแล้วเจ็ดงวดซ้อน นะเมื่อนี้ปู่นาคก็มีแนวทางให้แต่ละช่องแต่ละช่องนะพี่น้องเด้อซึ่งปู่นาคปล่อยชุดเดียวตัวเดียว ชุดเดียวตัวเดียวโดดๆ เลขตัวนี้ได้มาแต่ใส เลขตัวนี้เมื่อนั้นปู่นาคเดินทางไปที่ บ้านอ้ายบ้านเฮาเก่าซีพี่น้อง ซึ่งปู่นาคไปตั้งศาลไว้ให้แล้วแต่ก็บ่เคยไปกราบไหว้นะก็จะเทื่อดอกบังเอิญว่าอ้ายป่วยอ้ายบ่สำบาย อ่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปซีกหนึ่งอ่าอ้ายบ้านเฮาเก่าซีที่บ่เห็นเรามาเนาะอ่าปู่นาคก็เลยไปบอกเราเก้าสิบศาลพระภูมิศาลบ้านศาลดาศาลตาศาลยายเบิด มึงไปหายาสูบแม่กูยังหากอกในพะนะวะ เจ้าที่อยู่เฮือนเพิ่นซึ่งบอกปู่นาคไปตั้งให้บอกเลขถือตลอดนี่พี่น้อง ถือมาสี่หางวดเท่าละสองแสนสามแสนอ้ายนั่นน่ะ เมื่อเราลืมลืมจุดธูปจุดเทียนไหวแต่ก่อนถือเลขแล้วสิฟ้อนนะงวดสุดท้ายถือแล้วเราบ่เอานั่งล่ำไปฟ้อน เราบ่เอาไปเฮ็ดอีหยังให้ อ่า มันสิเป็นจังซั่นผู้ใดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ้ายเพิ่นก็มาบนบานสันเก่าไว้ว่าถ้าถือเลขหลายๆจะมาทำประตูโค้งให้ อ่าเพิ่นเก่าตะตะอิดม่อนมาเอาตะอิดนั้นมาผู้นาคให้ลูกศิษย์ลูกหาไปเฮ็ด ก็ได้มาบอกเราเก่าศิลว่าขันช่วงขันเศร้าแล้วสิไม่เฮ็ดให้เด้อ บอกอีพ่อแล้วอย่าไปเฮ็ดเพิ่นทั้งปุ่นก็ได้บังเอิญว่าไปเพิ่นเรามาสู้เฮา ขอยาสูบได้จังหากอกูสิบอกเลขมึง เอาบ่ได้มาขอเลขกูสิให้มึงตัวเดียวโดดๆมึงบ่ต้องพาไปซื้อตัวไหนว่าซั่นน่ะก็เลยได้ยาสูบมาหากอกให้แล้วก็เลยพันจุดสูบให้เนาะเอาไว้ในศาลก็เลยว่ามึงบ่ต้องไปซื้อหยังหลายเด้อซื้อเลขห้าเก้าตัวเดียว ซื้อเลขห้าเก้าตัวเดียว เลขสามตัวได้เลขสามตัวมึงเอาศูนย์ใส่ ศูนย์ห้าเก้า แต่ว่าให้ระวังแต่ว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันตอนนั้น อ่าปู่นาคไม่อยู่สำนั่นเลขที่สิบอกพี่บอกน้อง อ่าศูนย์ห้าเก้า อ่าเลขสองตัวก็คือห้าเก้าอ่าตัวเต็งๆขันตัวร่องไว้ก็คือได้แก่ห้าหกเพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน อ่าปู่นาคสิมีพีสิริอยู่สำนี้ ขันปู่นาคจำจำขันผู้ใดจำได้เลขปู่นาคขันเลขเจ็ดมันมักจะเป็นเลขหนึ่ง อ่าคือว่าขันบอกเจ็ดแปดมันมันก็ออกหนึ่งแปดบอกหกเจ็ดมันออกหกหนึ่ง อ่างวดต่อมาเอาหนึ่งหกกับหนึ่งแปดเห็นปะ อ่าแล้วสิเป็นนั่นสั้นเลขปู่นาคแต่งวดนี้มันมีพิศิริอยู่ตัวเดียวคือเลขเก้ากับเลขหก ที่ปู่นาคปล่อยปล่อยตัวเดียวได้ก็ศูนย์ห้าเก้า อ่าเลขสองตัวคือห้าเก้าแค่นั้นเพียงแค่ว่าให้พยายามระวังว่า เลขหกเนี่ยกับเลขเก้ามันเป็นตัวเดียวกันคันพี่น้องจำได้สมัยตะกี้ปู่นาคเดินทางไปที่อ่าหลักกิโลเฮียนเนาะหลักตาหลักกิโลตาเซตาจันสีขอรภูมิ งวดนั้นมันได้อ่า สองหกมือแหละ อ่าสี่สองหกแล้วมันออกสองเก้ามันบ่ อ่าเออมันออกเก้าสองนั่นเห็นว่ามันตัวเดียวกันพิศรีผู้นางสิเป็นอยู่แค่นี้นอกจากนั้นแล้วบ่มีอย่างหลาย อ่าเมื่อนี้ก็ดีใจอ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อ่ามาเล่นน้ำคือปูเดือนชัยอ่าพี่น้องป้องปายก็ได้คลิปเพิ่นไปแล้วเมื่อนี้ก็ดีใจแต่ว่าก็สิให้พ่อเพิ่นอยู่น้ำให้ปู่เพิ่นอยู่น้ำเมื่อนี้เพราะว่าสิพาลูกพาหลานสวดทำบรรลุ อ่าทำบันดาลของเอพอใหญ่เฮาอ่าปู่ใหญ่ทำฟันเต็มไทยสงฆ์ อ่าเจ้าของหมอถ้ำใหญ่ ผู้เป็นกกเป็นเข้ามาตะตะอิโพมูนอิโพนะเฮาลงมาเป็นเข้าเป็นดินผู้ยืนยัดให้ลูกให้หลานในภาคอีสานมีบ้านหน้าดอกไม้มองเดียว ทุกวันที่เก้าที่แปดที่เก้าไปร่วมตัวกันอยู่บุญก็ดีใจครับเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะเมืองเล่าอยู่ไปเรื่อยๆจนมีโอกาสได้คุยกันซึ่ง สามสี่ ปีขึ้นหลังมีโอกาสได้คุยกันแต่น้อยมากก็เออปู่หนูมาปู่หนูมาก็ไปนั่งเล่นนั่งหัวนะพอเพราะว่าต่างเข้ากับต่างพระละทำหน้าที่เพราะฉะนั้นเราขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องมีผู้ใดถามไหมว่ามนทการของใจยังไม่รู้เรื่องเลขเรื่องเบอร์ คือสิบ่มีดอกที่เนาะ
ค่ะเพราะว่าเม็ดเดียวกัน
อ่าเม็ดเดียวท่านนั้นลูกเม็ดเดียวเด้อขอบคุณอีพศอีเมลัด อ่าพร้อมด้วยอีเมนวล อ่าเจตูพ่อใหญ่สวัย อ่าแล้วก็ผู้ใดในผู้ช่องใหม่ๆเห็นหลายคน เออพ่อใหญ่ท่องใสมาเป็นห่วงอย่างก็แต่สวัยนี่ มันเป็นห่วงอย่างแต่สวัยหมอแค่น้อยนี่ <coughs> โอ้ย อ่าพ่อใหญ่ท่องใสท่องใสทับถนนเลยเนาะ <laughs> เออตอนละปล่อยตัวเดียวเม็ดเดียวได้พี่น้องเด้อ ก็คือ ศูนย์ห้าเก้าคอยเรือเรือไปก็คือเห็นลูกสาวหลาคอยมานี่แหล้ว พูนรถซูซูกิ <laughs> นั่นมันมาแล้ว
บังเอิญบ่ปู
บอ เบิ่งละรวยหาเก้า
มามาสิว่าท่าน
เลขหาเก้ามาพอดี ขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องป่ายทั้งหลาย ที่เขามารับชมรับฟังทั้งช่องต่างๆเด้องวดนี้ปู่นาคให้เม็ดเดียวพี่น้องห้าเก้าเลขสามโตเอาศูนย์ใส่ เด้อพี่น้องเด้อเอามีอยู่สำนันละมือแรงเข้ากะ มาเบิงปู่นาคสวมชุดพญานาคฟอน เบิงปูหนูเข้าเรือปูเดือนใช่สิพาพี่น้องป้องไปเล่นน้ำสงกรานต์ ส่งน้ำให้ปูให้ยาเฮาปูอายตนะปูศรีสุโธย่าศรีปทุมมา พร้อมด้วยบุรพาจารย์ต่างๆเด้อพี่น้องเด้อ เอา เออถ้าหมาก หมากกำลังมาปูนาก็ขึ้นอย่างเดี๋ยววันนี้ก็สิได้ให้สาวแหล่ไปซื้อมาอีกจักสี่หาชุดมาว่างให้พ่อแม่แม่เพิ่น อ่าปูนาคลืมได้นี่เห็นบอกคำว่าละลืมเปลี่ยนน้ำให้พ่อ แต่สิได้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนในให้เพิ่นไม่อยู่ อ่า ลืมขึ้นพอว่าวันนี้ปีใหม่ปกติมีจานเออยู่เด้ จานเอแล้วสิลาลงลาลงลาลงหมดเนาะอ่าวันนี้ก็เพิ่นฝ้าวตาตาเศร้าพุ่นพี่น้องเตรียมการเตรียมงานไว้ให้ให้ลูกให้หลานนี่แหละคนเป็นพ่อเป็นแม่อ่าเป็นพ่อคนคันเฮาบ่เบิ่งดูแลถ้าอันใดลูกเต้าเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็ได้บอกอ่าได้บอกได้สอนเราถึงพยายามบอกลูกศิษย์ลูกหาว่าให้จื้อเอาเด้อเหตุพ่อข้องแม่ อ่าเหตุบ้านข้องเมือง ให้เบิ่งเอาเหตุสิบสองข้องสิบสี่เหตุขี่ข้องหลังมันมีอย่างแน่ก็คือสงกรานต์มันบ่ต้องเฮ็ดอีหยังหลายดอก อ่าประรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ อ่าให้ผู้เฒ่าอวยพรให้เฮา อ่าให้เฮาอยู่เย็นเป็นสุขน้ำเนี่ย อ่าพระพุทธเจ้าหรือว่าผู้ใดก็สามารถบอกว่าถ้าขาบ่มีไฟอันขาดน้ำแล้วมันอยู่บ่ได้แต่ถ้าเรามีน้ำไม่มีไฟเราอยู่ได้ นั่นแหละนี่คือน้ำชโลม ชโลมแรงกายแรงใจ อ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์กันถึงเวลามากก็ได้ไปเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรให้เพิ่นเปลี่ยนน้ำสงน้ำสาให้เพิ่นอ่าเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็อยากให้ฝากถึงช่อง YouTube อ่าต่างๆบอกพี่บอกน้องเฮาเด้ออ่าอย่าลืมให้พากันไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ อ่าไปสงน้ำธาตุกันพ่อแม่ล้มเสียหายตายเสียจากแล้วก็ให้ไปวัดไปว่าซึ่งปู่นาคก็ไปทำมาเบิดแล้วพี่น้องพอปีนี้ปู่นาคไม่ให้มันคล่องมันคาจะทำให้มันหมดภายในวันที่สิบสามนี่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะวันที่สิบสี่ สิบห้า ทุกโศกโรคภัยหายไป เสนียดจะเล่ต่างๆก็ยาวได้มาแผ่วพัน ในสันดานของพวกเขาทั้งหลายของลูกของเต่าของพ่อของแม่ของป้าของลุงเด้อเอาศูนย์ห้าเก้าหรือห้าเก้าตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อเอาสาธุ แหมวันไหนลูกสาวหลากูบ้านน้ำกลนมู อืม อืม เดี๋ยวเรามาฟังคำบอกก็ได้ดอกลูก
ค่ะเดี๋ยวแอดจะสรุป
อ่า อะไร
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของ
เออ
นาคนะคะ เม็ดเดียวนะคะศูนย์ห้าเก้านะคะ
เด้อมาเด้อวันนี้เด้อใหญ่ผู้นาคาเด้อ กันพวกมาผู้นาคเครียดที่ให้เนี่ย
ศูนย์ห้า เก้านะคะ
ผู้นาคสิให้เนี่ย อ่าโมทนาสาธุบุญเด้อพอได้มือแรกสี่โมงแรกออกมาเลยพอเด้อ
แต่กระวังเก้ากับหกนะคะเป็นศูนย์ห้าหกนะคะ ศูนย์ห้าเก้าระวังศูนย์ห้าเนาะค่ะ
เออมือแรกเราเสียผู้รู้ เน้นเน้น
ใน สองตัวนะคะกับตัดเอาในหนังเนาะค่ะ
ให้เราเข้าค่ายก่อน โอเคนะเอา
นี่นะคะ
เอาเอาไหมลูกเอาไหม
ค่ะท่านผู้ชมแอดก็จะขอลงเวทีเลยเนาะค่ะ
อ่ะ
ท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะคันบ่มักบ่ชอบกับพานนะคะ
ครับมาสวัสดี ทางช่องลงและรวยห้าเก้าเก้าหน้าพาโชค
ค่ะ
คนละรวยชาแนล
สิบหกนะคะสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะแอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ
โอ้เบิ่งแล้วรวยห้าเก้ากับเบิ่งแล้วรวยชาแนล โอ้อาอยู่ดีมีแห้งเราได้สงกรานต์พ่อก็ดีใจ
ร่ำร่ำรวยๆถูกหวยกันทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ
เห็นลูกเห็นเต้ามาหาสามีพ่อก็ภูมิใจ ตื่นตันใจที่พ่อเคยลืมพ่อนะเพราะว่า